สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยครับผม วันนี้อยู่กับผมสาวสองไหมครับพีอีในรายการของจริง vs Minecraft นะครับผม ซึ่งเรามาต่อกันเลยนะครับผมใน part 3เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมผมยิงปืนนี่เนี่ยวิวกล่ำเดิมครับเว็บซุ่มนะครับผมโอเค แตะเลยนะครับผมโอเค ซึ่ง EP นี้เนี่ยนะครับจะทีเท่าไหร่ครับผมโอเค EP ที่54นะครับผมถ้าเสียงมันแปลกๆหน่อยก็อย่าไม่ต้องอะไรนะผม ซึ่งโอเค เราก็มาดูกันเลยนะผม EP ที่64นะครับผมโอเค ซึ่งมีพวก Cameraman แล้วก็Skibidi วิ่งหนีมาผมแล้วก็Skibidi ใบเลื่อยผมจะมีปะเนี่ยตัวเนี้ย จะมีปะเนี่ยมันไม่น่ามีอ่ะผมดูหลายที่แล้ว ยังไม่เห็นมีคนทำเลย นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ก็ยังไม่มีเลย มันจะไปได้ยังไงคือในฉากนี้ไม่มีสองตัวก็คือไอตัวเลื่อยตะเกียบแล้วก็ไอรถถังเนี่ย จะทำไงอ่ะ มันไม่มีอ่ะ ก็พวกเฮลิคอปเตอร์ระเบิดนะผมโอเค กดไลค์ให้นะผม แล้วก็ไปได้แล้วเพื่อนแล้วก็มีเจ้าของช่องนะผมตะเกียบไปแล้วโอเค เดี๋ยวมันต้องดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่าครับผมทุกคนมันไม่มีไอตัวที่มันเป็นแบบใบเลื่อยใหญ่ๆอ่ะมันไม่มีมันมีใน add-on ที่ผมหามาได้มันก็มีไม่กี่ตัวเองครับ คือเอาจริงมันมีของช่องอื่นด้วยแต่ว่าช่องอื่นเท่าที่ผมโหลดมาแล้วก็ดูนะผมมันไม่ค่อยจะมีแล้วโมเดลก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่มันจะไปตีกันได้ยังไงอะแถมอยู่คนละ add-on อีกนั่นมันก็จะมีเนี่ย Buzzsaw Skibidi ที่เป็นแบบเลื่อยแบบนี้แล้วก็ตัวที่เป็นตัวที่Titan Cameraman ดึงเลื่อยมานะผมแล้วก็มันจะเป็นมันใช้ได้ไหมมันตัวใหญ่เหมือนกันอะมันก็ตัวใหญ่ๆเหมือนกันอะแล้วก็เป็นG-Man นะผม G-Man ตัวปลอมที่มีเลื่อยนะผมมันจะไปใช้ได้มันก็ไม่ต่างกับตัวนี้นี่หว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันแต่แค่ดูเลื่อยอะไรเงี้ยเล็กกว่า แล้วก็เป็นMutant อะอย่างเงี้ยดูเลื่อยมันดิโอ้ my god แล้วก็แบบ Buzzsaw Car อย่างเงี้ยได้ไหมอะมันไม่ได้อะถ้าจะใช้ต้องอันเนี้ยสองตัว G-Man กับอันเนี้ยเนี่ยตัวใดตัวหนึ่ง ผมเอาโมเดลไหนอะมันเป็นตัวไม่มีหน้ากากแล้วก็ เอาไอตัวที่มันไม่ใช่ G-Man แล้วกัน ส่วนตัวรถถังก็ไม่มีเหมือนกันน่ะ มันไม่มีตัวรถถังอะใช้ตัวนี้ได้ไหมเป็น G-Man ตัวปลอมที่วิ่งแบบ มีแบบอันเนี้ยมีแบบโหมีปีกโอ้โหมันจะไปใช้ได้ไง มันไม่มีจริงๆอะ นั่นทำไมเขา เดี๋ยวนะตีไม่โดน เออ ช่างมัน ใช้ตัวนี้กันนะทุกคน มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีอ่ะ มัน rocket ก็หมดแล้วว่ะ โอเค ผมใช้ตัวนี้แหละ โอเค อ่ะ เอาตัวนี้แหละ มันน่าจะเหมือนสุดละ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ใส่G-Man ที่มัน หนีไปนะผม คือมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะไป คือมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ มีในฉากนี้ก็จะมีตัวเลื่อยนะผมเลื่อยเลื่อยยักษ์แล้วก็ ตัวเป็นแบบยังไงวะ เป็นตัวยิงจรวดแล้วก็ อันนี้ตัวยิงจรวดแบบเล็กอะ4ตัว แล้วก็ได้เวลาผลิตศึก เนี่ยผมบินมาเหมือนกันเหมือนในฉากเลยเนี่ย ยิง missile โอ้โห คือผมอาจจะไม่ใส่พวก Speakerman Cameraman Skibidi ที่วิ่งหนี ช่วงต้นด้วยนะ มันก็หนีอย่างเดียวอะ ไปนั่งคาเมล่ายกโลขึ้น G-Man ยิงรัวๆเลย G-Man ยิงรัวๆเลย ตอนนี้ Titan Speaker ชาร์จปืนยิงแล้วผมนี่ยิงยิง ยิงไม่โดน โอ้โหแค่ตัวละครมันก็ไม่ตรงปกละ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมซึ่ง เดี๋ยว Titan Speakerman ยิงอะไรอะ ยิงอะไรอะอ๋อ มันมีตัวซ่อนใต้นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปข้างนอกก่อน เอาตาย โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปดูฉากต่อไปเลย โอเค ก็มาสุ่มฉากต่อไปกันเลยครับผมว่าได้ตัวที่มันแบบมีมั้งนะ ทำไมมันชอบเอา EP ท้ายๆมาเนี่ย51เอ้ยห้าเท่าไหร่ เดี๋ยว52โอเค EP ที่52ก็เนี่ย มีCameraman ตัวหนึ่งนะครับแขนด้วนแล้วก็ เนี่ย ตัวนี้น่าจะมีนะเท่าที่ผมดูน่าจะมีนะ ชื่ออะไรดูโอเบดใช่ไหม แล้วก็มีพวกยานรบคาเมล่า ยานคาเมล่านี่ไม่มีนะ Titan Cameraman นี่โยนนะผม Engineer อันนี้มีแต่แบบ Scientist อะแต่มันก็มีอันนึงแต่เป็นแบบ add-on อะแต่เป็นอีกคนหนึ่งอะแล้วก็ Black Camera Woman Skibidi ดำกี่ตัว 5-6 ตัวได้ นะ แล้วก็มีตัวเฮลิคอปเตอร์มา กดไลค์ให้หนึ่งที โอเค เดี๋ยวเราลองไปสร้างฉากเลยนะครับผมทุกคน ฉากนี้มันไม่มีอีกแล้ว มันตัวละครไม่มีอีกแล้ว มันไม่มีตัวแบบถือดาบอะมันมีแต่เนี่ยคาตานะโอ้แล้วตัวเบลเลอร์ คาตานะ Skibidi โอ้ my god แล้วก็ไอเนี่ย ถ้าเป็นดูโอก็ดูโอบัสซอเนี่ย เป็นตัวที่ตัดเลื่อยอะเออตัดบังโพงของ Titan Speakerman ไอ Titan TV Man แต่อันนี้ได้ไหมใช้นี้ได้ไหมใกล้เคียง ตัวเล็กๆ โอเค น่าจะได้อยู่แหละ ส่วนพวก Cameraman ที่เป็นสาย support กับเฮลิคอปเตอร์อะผมเฮลิคอปเตอร์ของ Cameraman มัน ผมไม่ได้ใส่มานะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ทางadd-on เขาก็มีแค่อยู่ไหนวะ ไหน เนี่ยครับผม เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สู้ได้เนี่ยผมลองใส่ Skibidi เนี่ยผม เนี่ยยิง ปิ้วปิ้ว ซึ่งฉากก็โอ้ my god คือฉากนี้ก็ไม่ตรงอีกแล้วนะผมคือตัวละครตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวที่มันถือดาบอะมันไม่มี อ่ะ เดี๋ยว มีอันนี้เฮลิคอปเตอร์สองตัว อ่ะ แล้วก็อันนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้อีกหกตัว แล้วก็ตัวนี้อีก เดี๋ยว ฉาก เดี๋ยว ฉากไม่รอดมาเลยเหรอ คือในฉากนี้คือรอดทุกตัวนะ ที่เป็นฝั่ง Cameraman แต่นี่มีเหลือแค่ Titan Cameraman ฉากก็ไม่ตรงอีกแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปสุ่มฉากสุดท้ายกันนะผมโอเค โอเคเรามาสุ่มฉากสุดท้ายของเรากันนะผมโอเค สุ่มกันเลยขอให้ได้ตัวที่มันมีบ้างเถอะ แค่เนี้ยขอแค่นี้แหละ EP เท่าไหร่ หลักหน่วย EP ที่4เอ้ยเหลือ5 4โอเค อ่ะ คือเป็นคลิปที่คนนั่งกินข้าวบนส้วม แล้วก็คือส้วมมีแต่ว่าคนจะนั่งหรือเปล่าคือนั่นแหละ แล้วก็ Skibidi บุกเข้ามานะผม ซึ่งตัวละครมีกันหมดเลยนะผม เนี่ยผมมีหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นไซส์กลางนะผม มันเป็น medium เนี่ยแล้วก็ตัดไปด้วยการ jump scare โอเคเราไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะผมว่า Skibidi มันจะตีพวกชาวบ้านไหม คือมันไม่มีขนนะ แต่ก็ใช้ชาวบ้านน่าจะได้อยู่ อ่ะ โอเค มันตีชาวบ้านนะผม นั่นนะวิ่งแจ่นเลย กีวีเปิดประตูไม่ได้ แต่มันพังประตูได้ โอเค เดี๋ยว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 หนี ส้วมไม่มีนะ ใช้นี่ได้ไหมอยู่ไหนวะ รถไฟอะรถไฟน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง แล้วก็นี่กันนะกวาส ฉากก็หาได้ละ เดี๋ยว ซึ่งในฉากนี้เนี่ย คนก็จะถูกฆ่าทิ้ง น่าจะถูกฆ่ากันหมดเลยนะผม โอเค นั่ง sit down sit down โอเค ใส่คนเข้าไปนะผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา มันจะมี Skibidi ไซส์เล็ก แล้วก็แบบไซส์กลาง แล้วก็โหอะไรเต็มไปหมดอ่ะ ไม่ใช่ medium นี้ปะ ไม่ใช่ เอ๊ะ เราต้องใช้ไซส์นี้ แล้วก็ตัวจิ๋วๆก็มีแค่เนี่ย parasite อ่ะ ปรสิตอ่ะ แต่มันไม่ตีอ่ะ เนี่ย เป็นแบบอย่างเงี้ย มีตัวใหญ่ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราวางกันเลย ปอบ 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 แล้วก็วางนี่อีก ดูนี่จะกินคนหมดไหม วิลเจอร์แบบเอากูมาฆ่าชัดๆ เอางับเข้าให้ Skibidi เอานั่งรถรางกันเลย เดี๋ยวต้อง เฮ้ย มีตัวหนึ่ง เกือบจะตรง เกือบไม่ตรงละ งับเข้าให้ งับนี่เลยโอเค ฉากนี้ตรงแล้วผม แต่เกือบไม่ตรงนะ ไอ้ตรงที่ Skibidi มันนั่งรถรางเนี่ยแหละ โอเค ซึ่งเราไปซุ่มฉาก เอ๊ะ เราไม่ต้องดิ ผมมีฉากที่เลือกเอาไว้ละ โอเค ไปดูกันเลย ซึ่งตอนที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ Skibidi Toilet EP ที่ 41 นะผมคือ EP ที่ Titan TV Man เนี่ยโผล่มานะผม เริ่มต้นก็จะมีTV Man ตัวหนึ่งเดิน แล้วก็แบบให้เราใส่เลนนะครับผม แล้วก็ Skibidi จำนวนมากนะครับผม แล้วก็เป็นการปรากฏตัวของ Titan TV Man นี่นะผม เออ ตายดีกว่า ซึ่งฉากก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะซูมไปที่หน้าที่ Titan TV Man นะครับผม แล้วก็ มีอะไรนะ ยิ้มให้ทีนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสร้างฉากเลยนะผม ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครยังเยอะเลยผมแหลกด้วย โอเค เราวาง TV Man แล้วก็ Titan TV Man อ่ะ นี่ผมยังเหมือนอ่ะ นี่ผมยังเหมือนเนี่ยครับ ถูก เดี๋ยวฉายรังแสงสิ คือเหมือนในตรงวาร์ปอะแต่ว่าในตรงอื่นไม่เหมือนละ ไม่ปล่อยรังแสงแล้วรู้ละพี่ เออ มา เดี๋ยว มัน โห งับงับงับ ผมว่าตีดีกว่านะพี่ ดูเหมือนเราจะเจองานหยาบแล้วล่ะ เฮ้ย Titan TV Man ทำอะไร อ๋อ มันเอากรงเล็บข้างหลังมาจิก เดี๋ยวซอมบี้มาได้ไง ซอมบี้มาได้ไง ผมปิดไม่ให้ตัวอะไรเกิดได้นะ นี่ ตีทีละตัวดีกว่า สงสารพี่แก รังแสงทำอะไรไม่ได้เลย ให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหม เอาบาซูก้ายิงพวก Skibidi พวกเนี้ย แบบยิงแบบโป่ง ซึ่งฉากนี้ก็เป็นอย่างนี้นะผม โอเค แล้วก็ทำนองนี้ผม โอเค ก็เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วก็การสร้างฉากนี้ ตัวละครไม่เหมือนยังไงเนี่ย ก็นั่นแหละครับ มันไม่มี ซึ่งก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะผม ถ้าอยากได้ดู EP อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผม โอเค แต่ไม่น่าจะคอมเมนต์หรอก ดูจาก 2 EP ที่ผ่านมาละ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้กันนะผม บ๊ายบายครับผม